สวัสดีครับทุกคนครับผมสมปองแหวนเงินตาแหวนตีมือโบราณครับ วันนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีทำแหวนจากเหรียญ50 สตางค์ปี 2523 ครับ เหรียญ50 สตางค์ปี 2523 ก็อายุของเหรียญก็ น่าจะประมาณ 44-45 ปีแล้วนะครับ เพราะว่าปีนี้ก็ปี 2568 แล้วเนาะ นะครับขั้นตอนแรกก็มาตีขึ้นรูปเป็นทรงถ้วยทรงกระทะครับ เสร็จแล้วก็มาตอกเจาะตรงกลาง เพื่อที่จะสวมกระบองเหล็กเพื่อที่จะเคาะขยายไซส์ต่อไป ก็ตอนตอกเจาะก็ค่อนข้างยากเหมือนกันครับ เพราะเหรียญก็มีความแข็งเนาะ เจาะเสร็จก็มาเจียแต่งให้เสมอนิดนึง แล้วก็มาตะไบคมๆเศษๆออกนิดนึงครับเพื่อที่จะไปสวมกระบอง เพื่อเคาะขยายไซส์ตามที่เราต้องการนะ เคาะขอบนิดนึง นะครับเคาะขอบเสร็จก็ มาสวมกระบองเหล็กเคาะขยายไซส์ ก็ทำสลับกันอยู่แบบนี้ไปเรื่อยครับ ขยายไซส์ได้นิดนึงทีละมิล2 มิลก็ มาเคาะแต่งขอบกันลายกันตัวหนังสือด้านในไว้ด้วย เพื่อไม่ให้มัน เบียดกับกระบองเหล็ก ขยายกว่าจะขยายได้แต่ละมิลก็ ต้องใช้ความอดทนมากเลยครับ จะมาเคาะขอบแต่งขอบอีกนิดนึง เสร็จแล้วก็มาสวมกระบองเหล็ก เคาะขยาย ได้ทีละนิดครับ ขยายได้ประมาณนึงแล้วก็ มาเคาะขอบแต่งขอบ เคาะขอบให้เรียบ กันขอบปิ้นด้วย ตอนเคาะนี่ก็ต้อง วางน้ำหนักค้อนให้พอดีครับรอยค้อนก็ต้องต่อกันเพื่อที่จะ ให้ขอบเรียบที่สุดนะครับ เคาะด้านหนึ่งเสร็จก็ต้อง สลับเคาะอีกด้านนึง มา เคาะออก แล้วก็สลับด้านเพื่อที่จะเคาะขอบด้านที่เราตอกเจาะ ส่วนด้านที่เราตอกเจาะนี่ เคาะขอบยากมากนะครับ เพราะว่า ขอบจะไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่เราต้องเคาะ แต่งให้เรียบให้เสมอที่สุดนะ เคาะหลายรอบอยู่ครับวงหนึ่งก็เคาะไปผมว่าน่าจะ เป็นหลายร้อยครั้งหรือว่าเป็นพันครั้งฮะ ไม่เคยนับ <laughs> แต่ก็น่าจะเป็นพันครั้งเลยผมว่า ครับมาเคาะ ขอบกันขอบไว้นิดนึง แต่งขอบเพื่อที่จะให้เสมอ เวลาเราไปเคาะขอบ แต่งขอบให้เรียบจะได้สวยงาม วงนี้ก็ทำไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไซส์กลางๆนะครับขอบเริ่มเรียบแล้วครับ เคาะไปเรื่อยๆจนขอบเรียบที่สุดแล้วครับ ถ้าเราเคาะ วางน้ำหนักค้อนไม่สม่ำเสมอ ขอบก็จะเป็นหลุมเป็นหลุมก็บุบขอบก็จะบุบไม่เสมอกันไม่เรียบ จะทำให้เราแต่งขอบขัดขอบยาก ครับสลับด้านเริ่มเรียบเริ่มสวยแล้วครับ แหวนเงินตาแหวนตีมือโบราณแหวนทำจากเหรียญก็ เป็นศิลปะแบบโบราณงานทำมือมีมาตั้งแต่โบราณครับ คนสมัยก่อนสมัยโบราณทำให้ลูกให้หลานสวมใส่เพื่อเป็นสิริมงคลถือเคล็ด เงินเข้านิ้วเข้ามือเงินอยู่นิ้วอยู่มือเงินไม่ขาดนิ้วไม่ขาดมือ สวมใส่เพื่อเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกให้หลานครับ เผื่อเวลาไปทำมาหากินจะได้มีกำลังใจ ใส่แหวนสวมแหวนเงินเข้านิ้วเข้ามือ จะได้โชคดีมีโชคมีลาภ เงินจะได้อยู่นิ้วอยู่มือเหมือนคำอวยพรที่คำโบราณก็อวยพรให้ เป็นศิลปะที่ถูกลืมเลยก็ว่าได้ครับเป็นศิลปะที่กำลังจะสูญหาย ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาให้กำลังใจขอบคุณมากๆเลย ก็ขออวยพรให้ทุกๆคน เงินเข้านิ้วเข้ามือเงินอยู่นิ้วอยู่มือเงินไม่ขาดนิ้วไม่ขาดมือ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดไปทุกๆคนครับ ให้สมกับ คำอวยพรของแหวนเงินตาแหวนตีมือโบราณครับ นะครับพอขยายได้ขนาดที่เราต้องการก็มาเจียแต่งขอบนิดนึง ก็ตะไบลบเหลี่ยมลบคม เพื่อที่จะ เอาไปขัดกับกระดาษทราย ใช้กระดาษทรายขัดลบคมลบเหลี่ยม ลบรอย เวลาขัดเงาออกมาจะได้สวยงาม นี่ครับพอตำเสร็จขัดกระดาษทรายเสร็จขัดเงาแล้วก็ ออกมาก็สวยแบบนี้เลยครับ สวยมากๆเลย ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ จากช่างบ้านๆงานทำมือ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ